เดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าป่า เดี๋ยวหนามก็ตำเท้า และท่านก็ชี้ว่าการทำอย่างนี้ มันทำให้คนที่เขากำลังถือหาง อิสราเอลอยู่มองไทยด้วยสายตา ที่ไม่เป็นมิตร เรื่อง ที่เราจะคุยกันเรื่องการลุมเชียร์ นายกอิงให้ลงเหว ผมต้องบอกท่าน ที่เคารพทั้งหลายนะครับ ขณะนี้ ขบวนการ ในการชี้นำสังคม ของกลุ่มเคลื่อนไหวที่สนับสนุน นายกอิง ภายใต้ การสั่งการของคุณพ่อ กำลังเดินไปสู่ยุทธวิธี สร้างอุปทานหมู่ให้เกิดขึ้น แต่เรื่องหนึ่งที่ผมมองว่า ทีมการเมืองของนายกอิง พลาด ทีมการเมืองของนายกอิงที่ไปประชุมที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ และเปิดเจรจาทวิภาคี ก็คือเจรจาสองฝ่าย ระหว่าง นายกรัฐมนตรีไทย และ ประธานาธิบดีอิหร่านคนใหม่ นายมาซูส เปอร์เชสเคียน ถ้าเป็นในสถานการณ์ปกติ ผมจะไม่เอาเรื่องนี้ มาสร้างความวิตกกังวล ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย แต่ ในสถานการณ์นี้ ไม่ใช่สถานการณ์ปกติ นายกรัฐมนตรี หนูอิงเนี่ย และทีมงานทั้งหลายเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วว่า มันไม่ใช่ สถานการณ์ปกติ วันนี้มันเป็นสงครามที่เกิดขึ้นระหว่าง อิสราเอล กับอิหร่าน เป็นสงครามที่เกิดขึ้น โดยไม่ต้องประกาศสงครามระหว่างกัน เมื่อวานก่อนที่ คุณหนูอิงจะเปิดเจรจาทวิภาคีกับประธานาธิบดี เปอร์เชสเคียนของอิหร่าน อิหร่านเพิ่งส่งจรวด ไฮเปอร์โซนิกและจรวดร่อน ประมาณ200ลูกไปถล่ม ฐานทัพอากาศ3แห่งของอิสราเอลได้รับความเสียหาย อย่างภาพดาวเทียมที่ สำนักข่าวของจีนเอามาเปิดเผยนี่แหละครับก็เสียหายมาก เครื่องบิน F-16 เครื่องบิน F-15 หรือแม้กระทั่ง เครื่องบิน F-35 หลายลำถูก ทำลายเสียหาย นี่เขากำลังทำสงครามกันนะครับ มีคนไทยอยู่ในประเทศอิสราเอลประมาณไม่น้อยกว่า 50,000 คน นายกรัฐมนตรีต้องรู้เรื่องนี้ เมื่ออิสราเอลประกาศสงครามโดยไม่ ต้องแถลงอย่างเป็นทางการกับอิหร่านสิ่งที่จะเกิดขึ้น นายกรัฐมนตรีคุณหนูอิงต้องรู้ว่า เบื้องหลังหรือผู้สนับสนุนอิสราเอลมีใครบ้าง สหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปอังกฤษฝรั่งเศส หรือแม้กระทั่งเยอรมนี ในตะวันออกกลางก็มีจอร์แดน ผู้ที่วางเฉยก็อียิปต์ แม้กระทั่งซาอุดิอาระเบีย ดังนั้นเรื่องนี้ มันจะทำให้ขัด กับสิ่งที่รัฐมนตรีต่างประเทศ นายมาริษ ได้ไปแถลง ที่นิวยอร์กว่า จะ ร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาทุกมิติ ทั้งด้านกลาโหมด้านการค้าด้านการลงทุน ท่านทั้งหลายครับ ผมเคยพูดเรื่องการทำการทูตแบบตีสองหน้าของ รัฐบาลคุณหนูอิง ให้ท่านทั้งหลายทราบไปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้การตีสองหน้ากำลังจะเกิดขึ้น แม้กระทั่ง ต้องขอเอ่ยชื่อท่านนะคุณไพศาลพืชมงคลซึ่งท่านก็มีความสัมพันธ์อันดีกับอิหร่าน กับเกาหลีเหนือ กับจีนหรือแม้กระทั่งกับรัสเซีย พูดง่ายๆก็คือท่านไม่ได้โปรสหรัฐอเมริกาไม่ได้โปรยุโรปท่านยังไม่เห็นด้วยในกรณีที่นายกรัฐมนตรี หนูอิง ไปเปิด การเจรจาทวิภาคี กับประธานาธิบดีมาซูด เปอร์เชสเคียน ของ อิหร่านเลยท่านไม่เห็นด้วยท่านใช้คำว่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าป่า เดี๋ยวหนามก็ตำเท้า และท่านก็ชี้ว่าการทำอย่างนี้ มันทำให้คนที่เขากำลังถือหาง อิสราเอลอยู่มองไทยด้วยสายตา ที่ไม่เป็นมิตร ก็ไม่รู้ว่าวุฒิภาวะทางการต่างประเทศของ หนูอิงเนี่ย จะเข้าใจเรื่องนี้ไหม เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวคนไทยนะครับคนไทยอยู่อิสราเอล ไม่น้อยกว่า 50,000 คน ไปทำงานที่นั่นส่งเงินกลับมาประเทศไทย ต่อปีหลายหมื่นล้านบาท ในสถานการณ์ของอิหร่านในสถานการณ์ของเลบานอนและในสถานการณ์ของจอร์แดน คุณหนูอิง ต้องให้กระทรวงต่างประเทศบรรยายสรุปให้ตัวเองได้เข้าใจเสียก่อน ในสถานการณ์ของอิหร่านตอนนี้ระบบการปกครองของอิหร่านมีผู้นำสูงสุดชื่ออายาตุลลาห์คาเมเนอี เป็นผู้นำในการปฏิวัติอิสลามสร้างรัฐอิสลามขึ้น ประธานาธิบดีคนใหม่นายมาซูด เปอร์เชสเคียน เป็นคนที่มีแนวความคิด ที่ต่อต้านการปฏิวัติ อิสลามก็คือเป็น ชีอะสายกลางสายเสรีนิยมเอาชนะคนของ ผู้นำสูงสุด อายาตุลลาห์คาเมเนอี ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แล้วในอิหร่านเขาเห็นความขัดแย้งระหว่างประธานาธิบดีมาซูดเปอร์เชสเคียนกับอายาตุลลาห์คาเมเนอีอย่างชัดเจน ในสังคมอิหร่านแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือดำรงความมุ่งหมายในการปฏิวัติอิสลามต่อไป มีกองกำลังมีกองทหารในการปกป้องการปฏิวัติอิสลามชื่อว่า IRGC เป็นกองกำลังหลักในการควบคุมความมั่นคงแยกต่างหากไม่เกี่ยวกับกองทัพบกอิหร่านไม่เกี่ยวกับกองทัพเรืออิหร่านไม่เกี่ยวกับกองทัพอากาศอิหร่าน แยกต่างหาก เป็นกองกำลังปกป้องการปฏิวัติอิสลามเรียกว่า IRGC และกองกำลังนี้ก็ตั้งกองกำลังอาสาสมัครย่อย ซึ่งก็มีคนจำนวนหลายหมื่นหลายแสนคนเข้าร่วม เรียกว่ากองทัพกุส กองทัพกุสคือกองทัพ IRGC แต่ปฏิบัติการนอกอิหร่าน เข้าไปช่วยรบในอิรัก เข้าไปช่วยรบในซีเรียเข้าไปช่วยรบในเลบานอนหรือแม้กระทั่งเข้าไปช่วยรบในเยเมนบางกลุ่มก็เข้าไปช่วยรบใน กาซา ต้องบรรยายสรุปเรื่องนี้ให้ นายกรัฐมนตรีคุณหนูอิงได้รับทราบ ว่าในอิหร่านแยกคนออกเป็นสองกลุ่มสองความคิดอย่างชัดเจนประท้วงถูกจับติดคุกหลายหมื่นคนถูกประหารชีวิตหลายร้อยคน จากกรณีการเสียชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมฮีญาบไม่เรียบร้อยมาชาอามีมี การประท้วงยาวนานมา2 ปีแล้ว กลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มประชาชนต้องการเสรีนิยมต้องการที่จะล้มล้างการปกครองแบบรัฐอิสลามของอิหร่านและศาสนาสถาปนาการปกครองให้ ทายาทของกษัตริย์ชาปาลวีตอนนี้เป็นองค์ชายอยู่ที่ยุโรปเนี่ย มาเป็นกษัตริย์ของอิหร่านและให้อิหร่านปกครองในระบอบ การปกครองรัฐสภามีกษัตริย์เป็นประมุขเป็นเสรีประชาธิปไตยนี่เขาสู้กันอย่างนี้อยู่ในอิหร่าน ซึ่ง สหรัฐอเมริกาเอง ก็สนับสนุนกลุ่มเคลื่อนไหวนี้ซึ่งเคลื่อนไหวโดยเสรีในยุโรปเคลื่อนไหวโดยเสรีในแคนาดาเคลื่อนไหวโดยเสรีใน สหรัฐอเมริกา ต้องให้เข้าใจว่าตอนนี้อิหร่านกำลังถูกทำให้แตกเป็นเสี่ยง